วันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลางนะคะ มีการเปิดปฏิบัติการค่ะทลายเครือข่ายยานรกนะคะ ที่ใช้ชื่อว่าแจ็คสามหมอค่ะ มีการรวบได้ยกแก๊งเลยทีเดียวนะคะ รวมถึงมีการยึดทรัพย์ได้กว่า 20 ล้านบาทค่ะ
ในส่วนของกองบังคับการปราบปรามนะครับกองกำกับการ6นะครับได้ร่วมกับชุดยาเสพติดของตำรวจภูธรจังหวัดยะลานะครับแล้วก็ ทำการสืบสวนขยายผลในเครือข่ายของ นายแจ็คสามหมอมาโดยตลอดนะครับโดยเราได้มีการประสานข้อมูลกันมาอย่าง แนบชิดนะครับในส่วนของ ในการปฏิบัติการครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกระบวนการที่มีความเคลื่อนไหวทางใต้โดยการมีการส่งยาเสพติดโดย บริษัทขนส่งเอกชนนะครับไปยังพื้นที่ภาคใต้นะครับ เดือนหนึ่งนะครับส่งเป็นล้านเม็ดนะครับเป็นล้านเม็ดนะครับแต่ละเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ กระบวนการนี้ก็จะมีการแบ่งหน้าที่กันทำนะครับตั้งแต่คนรับยานะครับคนรับยาเสพติดนะครับแล้วก็เมื่อได้ยาเสพติดมาก็ไปพักไว้ที่คอนโดนะครับกลุ่มนี้ก็จะเช่าคอนโดนะครับไว้สำหรับเก็บยาเสพติดนะครับ แล้วก็พอได้ ลูกค้านะครับก็จะส่งยาเสพติดผ่านบริษัทขนส่งเอกชนนะครับแล้วก็จะมีเครือข่ายนะครับที่รับยาเสพติดในทางใต้นะครับซึ่งกระบวนการนี้นะครับชุดยาเสพติดของยะลากับชุดของกอง6ก็ได้ดำเนินการจับกุมไปแล้วนะครับ สำหรับ ทรัพย์สินที่เขาได้มาจากการค้ายาเสพติดนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะมีการนำไปทำธุรกิจผิดกฎหมายด้วยนะครับอย่างเช่นไปซื้อรถยนต์ซึ่งมีสภาพเก่าแล้วนำมาสวมซากนะครับแล้วทำเป็นเพจแล้วก็ขายต่อใน กระจายไปใน วงกว้างนะครับซึ่งเป็นรถผิดกฎหมายด้วยนะครับก็จะนำเงินตัวนี้ก็นะครับไปต่อยอด นะครับสำหรับค้ายาเสพติดที่มีปริมาณที่ใหญ่ขึ้น นะครับสำหรับเมื่อวานเนี่ยนะครับเราก็ได้ปฏิบัติการจนสามารถยึดจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมดนะครับตามหมายจับทั้งกระบวนการนะครับ แล้วก็ในส่วนของทรัพย์สินนะครับก็ได้ยึดทรัพย์สินหลายรายการนะครับซึ่งอาจจะต้องมีการดำเนินการต่อไปหลังจากนี้นะครับ